เมนูวันนี้กะลูกสาวส่วนลูกชายโอด ลูกชายกินบ่เป็นมักนางล่ะจ้า กุ้งดองซีอิ๊วฝีมืออีแม่เอง นางมักหลายลูกสาว มักกินแบบนี้ล่ะจ้า กินแทนข้าว อันนี้ก็จะเป็นหมึกคางหมึก ดองซีอิ๊ว อีแม่กะหากก็เคยเฮ็ดมามามากินด้วยกัน กินด้วยกัน นางมักหลายโซยแซ่บเลยจ้า อร่อยอร่อยเป็นเมนูหลัก อ่าของบ้าน ก็จะกินทุกๆสิ้นเดือนนะคะ เดือนละเทื่อเนาะ พาลูกๆนะคะ กินเฮ็ดกินเองอยู่บ้าน สั่งเขาเจ้ามันได้น้อยก็เลย อ่าขอสูตรจากอาเพิ่นมาก็เลย อ่าจัดเลยจ้ามื้อนี้ก็ทดลองเฮ็ดหมึกคางปลาหมึกค่ะ ดองซีอิ๊วก็แซ่บอยู่จ้า เป็นคล้ายๆกันกับแซลมอนจ้ะ แต่ว่าก็จะมีความกรึบๆของอ่าเอ็นคางปลาหมึกนะจ๊ะ ก็จะมีความแบบเป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นจั่งซี้เนาะ ก็จะกินกันกับผักนะผักสลัดเป็นสวนเลย แล้วก็มีสาหร่าย แล้วก็มีข้าว ข้าวญี่ปุ่นเราบ่มีเนาะ เราก็กินข้าวเจ้าบ้านเรานี่ล่ะจ้า ข้าวหอมมะลิเรานี่ล่ะจ้ะ แม่กับลูกก็สิอุ่นอัวกันแด่สองคนนะ คุณตาคุณยายกินเรียบร้อยแล้วจ้า เพิ่นเข้านอนเรียบร้อยแล้วก็ยังเหลือสองแม่ลูกนี่ล่ะจ้า น้อยๆก็อยากมาอุ่นอัวกับแม่อยากเข้ากล้องคือกันค่ะ แต่ว่าน้องกินบ่เป็นเนาะ อันนี้น้องกินบ่เป็นนะคะ ก็เลยเสร็จแม่กับเอื้อยสองคนจ้ะแซ่บแฮงลูกสาวบอกเอาอีกแม่เอาอีกว่าซั่นอยากกินแฮงหลาย นี่ลูกชายน้อยอยากเข้ากล้องนำแม่ มามามาจัดให้ซะหน่อยเดี๋ยวนางสิเครียดให้แม่กับเอื้อยว่าบ่ได้เข้ากล้องจ้า นี่ล่ะเนาะวิถีแม่ลูกเดือนหนึ่งเดือนละเทื่อค่ะ เดือนละเทื่อให้กำไรอ่าชีวิตแด่จักหน่อยเนาะลูกสาวอยากกินก็จัดจ้า ถ้าไปสั่งเขาเจ้ามาสามร้อยนี้ได้เอาเยาะหนึ่งค่ะบัดนี้แม่ก็เลยอ่าขอลูกสาวออกผู้ละเคิงค่ะผู้ละเคิง ก็เซตนี้ของวันนี้ก็หมดไปสองร้อยนะคะ แม่ออกร้อยหนึ่งลูกสาวออกร้อยหนึ่งก็กินคู่กันกับสาหร่าย แล้วก็นางก็จะชอบนิดนึง ลูกชายก็สิกินสาหร่ายเล่นจ้ากับเอื้อยเนาะ แล้วก็วันนี้ก็ถูกใจนางละจ้ายิ้มแป้นเลย แม่บอกให้ถ่ายคลิปนำแม่ว่าซั่นกะให้ความร่วมมือดีนะคะ กับพี่ต้นข้าวเนาะวันนี้ แต่ว่าน้องชายก็คือกินบ่ได้คือจั่งว่านั่นล่ะจ้าเพิ่นกินบ่เป็น เพิ่นก็เลยมีแต่แม่กับเอื้อยจ้าที่เข้ากล้องแซ่บเด้อจ้า อร่อยมากๆเลย แล้วก็ไปหลอย <laughs> เอาบักหอยเชอรี่ที่คุณยาย อ่า เลี้ยงไว้นะคะ ก็มาต้มเนาะ เพราะว่า อ่า ช่วงนี้ฝนตกค่ะ นางก็สิปีนออกจาก อั่น บ่อเลี้ยงของคุณยาย ก็เลยว่าเว้าสู่คุณตาฟัง คุณตาก็เลยบอกว่าเอามาต้ม อั่น จิ้มน้ำแจ่วซะว่าซั้นเลาว่า แต่ว่าก็บ่ได้เอาออกมาเบิดดอกค่ะ เพราะว่ามันจะมีแบบเป็นรุ่นๆเนาะ รุ่นแม่เพิ่นเราก็จะเอาไว้เฮ็ดแนวค่ะ เอาไว้ อ่า ต่อยอด แต่ว่าก็รุ่น รุ่นกลางๆมาจั่งซี้นะคะ ก็จะเอามาต้มนะคะ เอามาต้ม อ่า เป็นเมนูตอนแลงนะคะ ใน ในบ้านเนาะ ก็กินกันแบบง่ายๆนี่ล่ะจ้ะ ก็โดนโดนก็กินเทื่อหนึ่งเนาะ ถ้าเป็นกุ้งดอง แต่ว่าก็ อั่น มีอันใดอยู่นำหลังบ้าน มีอันนั้นอันนี้จั่งซี้ก็มาเฮ็ดกิน เฮ็ดสู่ตากับยายกินจั่งซี้ล่ะจ้ะ วิถี อ่า ชีวิตบ้านบ้านของหนูนาก็สิประมาณนี้เนาะ ก็ค่อยอยู่ค่อยกิน ค่อยมื้อใดลูกสาวเพิ่นอยากกินอันนั้นอันนี้เพิ่นก็สิบอก คันแม่ว่างแม่ก็สิเฮ็ดให้ คันถ้าเผื่อบ่ว่างก็ อ่า บ่ได้เฮ็ดให้นางกิน แต่ก็จะมีการนัดวันกันแหน่จักหน่อย อั่น เพิ่นนี่ก็เว้ายากยากดอกค่ะ แต่ว่ามื้อใดที่เพิ่นสิแบบว่าได้กินได้หยังจั่งซี้นี่ เพิ่นก็สิเว้าง่ายเป็นพิเศษแหน่ค่ะ ก็ตามประสาวัยรุ่นน่ะเนาะ ผู้ใดลูกมีลูกวัยรุ่น รุ่นรุ่นเดียวกันนี่ก็จะรู้ดีนะคะว่าเป็นจั่งใด แต่ว่าก็นางก็ อ่า มีเด็กวัยรุ่นรุ่นนี้เนาะ ก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสียคือว่าหั้นล่ะเนาะ สิบ่ได้ มันก็บ่ได้ได้ดั่งใจ ก็คือจั่งเรานั่นล่ะไป ในตอนที่เรายังน้อยน้อยนำรุ่นส่ำนี้ก็สิแบบ อืม บ่ค่อยอยากจะฟังพ่อฟังแม่ปานใดเนาะ ก็สิประมาณนี้นะคะ วิถีแม่ลูกในแต่ละมื้อก็จะประมาณนี้กับลูกสาวลูกชายจ้า